อาหาร 3 อย่าง ที่เหมาะกับคนสูงวัย และวิธีจะเลือกทานยังไง เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเพลีย เหนื่อยง่าย เดินนิดเดียวก็หอบแล้ว ไม่มีแรงเหมือนแต่ก่อน ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรมากเลยในแต่ละวัน หลายคนอาจคิดว่าอายุมากขึ้นก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่รู้ไหมคะว่าอาการเหล่านี้ ไม่ได้เกิดจากความแก่อย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมการกิน ที่สะสมมาตลอดชีวิต เมื่อเข้าสู่วัย 60 ปีขึ้นไป หรือที่เราเรียกกันว่าวัยเกษียณ ร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ผมหงอกหรือสายตายาว แต่หมายถึงระบบต่างๆ ในร่างกายเริ่มเสื่อมลงอย่างเป็นธรรมชาติ การเผาผลาญพลังงานช้าลง กล้ามเนื้อลีบง่ายขึ้น กระดูกบางลง ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง และภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง แต่ข่าวดีคือเราชะลอสิ่งเหล่านี้ได้ สิ่งที่สำคัญและอยู่ในมือเรามากที่สุดก็คืออาหารที่เรากินในแต่ละวัน เพราะอาหารที่ดีไม่เพียงเติมพลังให้ร่างกาย แต่ยังเป็นเหมือนยาธรรมชาติที่ช่วยซ่อมแซมปรับสมดุล และลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ได้แบบที่ไม่ต้องพึ่งยาเยอะเลยค่ะ วัยนี้กินมากก็ไม่ดี กินน้อยก็ไม่ไหว บางคนพออายุมากขึ้นก็รู้สึกเบื่ออาหารกินอะไรนิดๆหน่อยๆก็อิ่ม บางคนก็ยังชอบกินเหมือนตอนหนุ่มสาว เช่นชอบของทอดของหวานหรืออาหารรสจัด บางคนที่อยู่คนเดียวก็ยิ่งไม่อยากทำอาหารเลยเลือกกินอะไรง่ายๆ อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมปังหรือข้าวคลุกน้ำปลา ในระยะสั้นอาจไม่เห็นอะไร แต่ในระยะยาวโรคเรื้อรังจะทยอยถามหา ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งสมองเสื่อม และเมื่อเจ็บป่วยร่างกายจะฟื้นตัวช้ากว่าเดิมมาก ยิ่งถ้าต้องนอนโรงพยาบาลหรือต้องพึ่งลูกหลานก็จะยิ่งทำให้รู้สึกหมดกำลังใจ กินดีไม่ใช่แค่รอด แต่คือการมีชีวิตชีวา การกินอาหารที่ดีในวัยสูงอายุ ไม่ใช่แค่เพื่อให้ไม่เจ็บป่วยเท่านั้น แต่เพื่อให้เรามีแรง ตื่นมาทำกับข้าวเองได้ ไปเดินตลาดเช้า เล่นกับหลาน เข้าร่วมกิจกรรมชมรมผู้สูงวัย ไปเที่ยวกับเพื่อน หรือแม้แต่เริ่มต้นกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำตอนหนุ่มสาว อาหารที่เหมาะกับคนสูงวัยควรมีลักษณะดังนี้ ย่อยง่ายไม่หนักท้อง มีไฟเบอร์สูงช่วยขับถ่าย ให้พลังงานพอดีไม่มากเกินไป เสริมโปรตีนเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ มีสารอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูกสมองและหัวใจ และที่สำคัญต้องอร่อยด้วย หลายคนอาจมองว่าอาหารสุขภาพคือของไม่อร่อย แต่ความจริงแล้ว ถ้าเรารู้จักเลือกวัตถุดิบดีๆ และปรุงรสอย่างพอดี อาหารเพื่อสุขภาพก็สามารถอร่อยได้ไม่แพ้ของโปรดเลยค่ะ ในบทความนี้เราจะมาแนะนำอาหารที่เหมาะกับคนสูงวัย ไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพร่างกาย แต่ยังส่งผลต่อจิตใจ ทำให้อารมณ์ดี สมองปลอดโปร่ง และใช้ชีวิตในวัยเกษียณได้อย่างมีคุณภาพ เพราะชีวิตหลังวัย 60 ปีไม่ใช่จุดจบแต่คืออีกหนึ่งการเริ่มต้น เป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้อยู่กับตัวเองทำสิ่งที่รัก และใช้เวลากับครอบครัวอย่างแท้จริง ถ้าอยากมีชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขในวัยเกษียณ เริ่มต้นจากการกิน คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองได้ง่ายที่สุด มาเริ่มดูแลสุขภาพผ่านอาหารกันเถอะค่ะ เพราะอาหารที่ดีก็เหมือนเพื่อนที่อยู่กับเราไปตลอดทาง กินดีวันนี้เพื่อสุขภาพดีในทุกๆวันข้างหน้า งั้นเรามาเริ่มกันเลย 1. ปลาแหล่งโปรตีนเบาๆที่ดีต่อหัวใจ เมื่อพูดถึงโปรตีนคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงหมู ไก่ เนื้อวัวเป็นหลัก แต่สำหรับผู้สูงอายุแล้ว ปลาถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่ามาก เพราะมันทั้งเบา ย่อยง่าย ไขมันต่ำ และมีสารอาหารเฉพาะที่หาไม่ได้ในเนื้อสัตว์ชนิดอื่น ทำไมปลาถึงเหมาะกับผู้สูงวัย ใช่ค่ะ เนื้อปลาจะย่อยง่ายกว่าสัตว์อื่นๆ เมื่ออายุมากขึ้นระบบย่อยอาหารของร่างกายจะเริ่มทำงานช้าลง การกินเนื้อสัตว์ที่มีเส้นใยเหนียวอย่างเนื้อหมู หรือวัวอาจทำให้ท้องอืด แน่นท้องได้ง่าย แต่เนื้อปลานุ่มย่อยง่าย จึงเหมาะกับกระเพาะอาหารที่ทำงานช้าลงของผู้สูงอายุ ในเนื้อปลาจะมีไขมันดีสูง ไขมันเลวน้อย โดยเฉพาะในปลาทะเล เช่นปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาบะ ปลาทูน่า มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดไขมันเลว LDL และเพิ่มไขมันดี HDL ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง หรือความดันโลหิต ช่วยลดการอักเสบและบำรุงสมอง โอเมก้า 3 ยังมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคข้ออักเสบ และยังช่วยบำรุงสมองป้องกันภาวะความจำเสื่อม อัลไซเมอร์เอส ที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ เนื้อปลาเหมาะกับผู้สูงวัยที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ปลามีพลังงานต่ำกว่าเนื้อสัตว์อื่นในปริมาณที่เท่ากัน จึงเหมาะกับคนที่ต้องการรักษาน้ำหนักหรือผู้ที่มีเบาหวานซึ่งควบคุมแคลอรี่ ปลาประเภทไหนที่ควรกิน ปลาทู ราคาถูกโอเมก้า 3 สูง ควรเลือกแบบสดไม่เค็ม ปลาแซลมอน โอเมก้า 3 สูงบำรุงหัวใจ เน้นย่างหรือต้มหลีกเลี่ยงแบบทอด ปลานิล โปรตีนสูงราคาย่อมเยา เหมาะกับการนึ่งหรือต้มยำ ปลาช่อน เนื้อนุ่มย่อยง่าย เหมาะกับผู้สูงวัยที่ฟันไม่แข็งแรง ปลากระพงขาว เนื้อละเอียดไม่มีไขมันมาก นิยมทำแบบนึ่งมะนาวหรือแกงจืด วิธีการกินปลาให้ได้ประโยชน์สูงสุด หลีกเลี่ยงของทอด แม้ปลาทอดจะหอมอร่อย แต่ผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยง เพราะน้ำมันที่ใช้ทอด โดยเฉพาะน้ำมันเก่าๆ อาจก่อให้เกิดไขมันทรานส์ และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ เปลี่ยนวิธีปรุง นึ่ง เช่นปลานึ่งซีอิ๊ว ปลานึ่งมะนาว ต้ม เช่นต้มยำปลา แกงส้มปลาช่อน ย่าง เช่นปลาแซลมอน ย่างเกลือ อบ เช่นปลากระพงอบฟอยล์ เติมผักเคียง การกินปลาคู่กับผักเช่น ขิง หอม กระเทียม หรือตะไคร้ จะช่วยเพิ่มรสชาติและได้สารอาหารครบมากยิ่งขึ้น อาหารประเภทนี้เหมาะกับใครบ้าง ผู้สูงวัยที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีไขมันในเลือดสูง ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมองหรือความจำ หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่อยากเคี้ยวอาหารเหนียวๆก็เหมาะมาก 2. ผักใบเขียว วิตามินแน่นแต่แคลอรี่เบา ทำไมผักใบเขียวถึงสำคัญกับผู้สูงวัย เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบการทำงานของร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไป อวัยวะต่างๆทำงานช้าลง ระบบย่อยอาหารอาจจะไม่ดีเท่าเดิม การขับถ่ายก็เริ่มติดขัดง่าย โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่เคลื่อนไหวได้น้อย หรือดื่มน้ำน้อยกว่าปกติ ปัญหาท้องผูกจึงกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน นี่แหละคือเหตุผลที่ผักใบเขียวเป็นอาหารที่สำคัญ ผักใบเขียวอุดมไปด้วยไฟเบอร์ใยอาหาร ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย ลดโอกาสการเกิดริดสีดวงทวาร และช่วยล้างสารพิษจากลำไส้ ไม่เพียงแค่นั้นผักใบเขียวยังเต็มไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุหลากหลายชนิด ที่มีประโยชน์มากต่อร่างกายของผู้สูงวัยเช่น วิตามิน และประโยชน์เด่นในผักใบเขียว วิตามินเค ช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือด และยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกสำหรับผู้สูงวัยที่เสี่ยงกระดูกพรุนหรือกระดูกบาง การได้รับวิตามินเคอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดโอกาสการหกล้มแล้วกระดูกหักได้ วิตามิน A บำรุงสายตาโดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่อง ตาแห้ง สายตาพร่ามัว หรือจอตาเสื่อม ผักอย่างตำลึง ผักโขม ผักบุ้ง ล้วนมีวิตามินเอสูงมาก โฟเลต ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและดูแลระบบประสาท เหมาะมากกับผู้สูงวัยที่มีภาวะเลือดจางหรือความจำเริ่มถดถอย แคลเซียมและแมกนีเซียม บางคนอาจไม่รู้ว่าผักใบเขียวหลายชนิดมีแคลเซียมสูงเช่น คะน้า ใบยอ ตำลึง แคลเซียมเหล่านี้ดูดซึมได้ดีในร่างกาย และช่วยเสริมกระดูกโดยไม่ต้องพึ่งแต่นมอย่างเดียว ผักใบเขียวที่แนะนำสำหรับผู้สูงวัย ผักบุ้งบำรุงสายตาย่อยง่ายทำเมนูผัดหรือแกงส้มก็ได้ คะน้าวิตามินซีสูงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันกระดูกแข็งแรง ผักโขม มีธาตุเหล็กช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง บรอกโคลีเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ช่วยสมองทำงานดีขึ้น ตำลึงย่อยง่ายบำรุงกระดูกและสายตา ใบยอแคลเซียมสูงมากเหมาะกับเมนูยำหรือแกงเลียง เคล็ดลับการกินผักใบเขียวให้อร่อย ปลอดภัย ได้คุณค่า กินสลับชนิดไม่ซ้ำกัน เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่หลากหลายไม่จำเจ และลดความเบื่อในการกินผัก ล้างให้สะอาดก่อนปรุง โดยเฉพาะผักสดหรือผักจากตลาด ต้องแช่น้ำผสมน้ำส้มสายชูหรือน้ำเกลือ เพื่อลดสารเคมีตกค้าง ไม่ควรต้มผักนานเกินไป การต้มผักนานๆทำให้วิตามินละลายน้ำหายไปโดยเฉพาะวิตามินซี แนะนำให้ผัดเร็วๆ หรือลวกแค่พอสุก ผสมกับโปรตีนเบาๆ เช่นเต้าหู้ไข่หรือเห็ด ช่วยเพิ่มความอร่อย และทำให้มื้ออาหารมีความสมดุล ตัวอย่างเมนูจากผักใบเขียวที่เหมาะกับผู้สูงวัย ต้มจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ ผัดผักบุ้งใส่เห็ดน้ำมันหอยเบาๆ แกงเลียงรวมผักกับใบแมงลัก ไข่ตุ๋นผักโขม สลัดผักใบเขียวใส่น้ำสลัดแบบน้ำใสหรือโยเกิร์ต ข้อควรระวัง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตควรระวังผักที่มีโพแทสเซียมสูงเช่นผักโขม หรือบรอกโคลีอาจต้องจำกัดปริมาณ คนที่กินยาวาฟาริน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินผักที่มีวิตามินเคสูงเป็นประจำ สรุป ผักใบเขียวไม่ใช่แค่ของที่ดีต่อสุขภาพอย่างเดียว แต่ยังช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกเบาสบาย มีพลังระบบขับถ่ายดี และชะลอความเสื่อมของร่างกาย ถ้าอยากให้ชีวิตในวัยเกษียณมีความสุขลองหันกลับมามองผักจานเขียวๆในแต่ละมื้อ แล้วจะรู้ว่าสุขภาพดีอยู่แค่ปลายช้อน 3. ผลไม้รสไม่หวานจัด หวานธรรมชาติ ดีต่อลำไส้ช่วยควบคุมเบาหวาน เมื่อพูดถึงของหวานคนสูงวัยหลายคนอาจจะต้องถอนใจ เพราะหมอสั่งห้ามบ่อยครั้งว่าน้ำตาลเยอะไปไม่ดี แต่จริงๆแล้วร่างกายของเรายังต้องการความหวานบ้างในปริมาณที่เหมาะสม และผลไม้ก็คือคำตอบที่ดีที่สุด ผลไม้รสไม่หวานจัดเป็นแหล่งของน้ำตาลธรรมชาติ ที่ร่างกายสามารถย่อยได้ช้า จึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็วเหมือนของหวานแปรรูป นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์วิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่จำเป็นต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ ประโยชน์เด่นของผลไม้รสไม่หวานจัด ช่วยระบบขับถ่าย เพราะไฟเบอร์สูงช่วยให้ลำไส้ทำงานดีลดอาการท้องผูก ลดการอักเสบในร่างกาย สารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ เสริมภูมิคุ้มกัน วิตามินซีและ A ในผลไม้บางชนิดช่วยให้ไม่ป่วยง่าย ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานความดันไขมัน ด้วยดัชนีน้ำตาลต่ำ Low Glycemic Index ช่วยให้อารมณ์ดีสดชื่น รสชาติหวานธรรมชาติช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายไม่เครียด ตัวอย่างผลไม้รสไม่หวานจัด ที่เหมาะกับผู้สูงวัย ฝรั่ง ไฟเบอร์สูงวิตามินซีมาก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่จิ้มน้ำตาล แอปเปิล ดัชนีน้ำตาลต่ำช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด กินทั้งเปลือกยิ่งดี ชมพู่ แคลอรี่ต่ำน้ำเยอะ ทานเป็นของว่างระหว่างวัน มะละกอสุก ย่อยง่ายมีเอนไซม์ช่วยย่อย ช่วยเรื่องขับถ่ายดีเยี่ยม ส้มโอ วิตามินซีสูงไม่หวานจัด แยกกลีบไว้กินระหว่างวัน เบอร์รี่ต่างๆ เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ สารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ใส่ในโยเกิร์ตหรือน้ำผลไม้ปั่น กล้วยน้ำว้า ให้พลังงานเร็วย่อยง่าย ดีต่อคนที่เบื่ออาหาร ข้อควรระวังในการกินผลไม้ของผู้สูงวัย อย่ากินมากเกินไป แม้จะเป็นผลไม้รสไม่หวานจัด แต่ถ้ากินเยอะเกินไปก็ยังมีน้ำตาลสูงได้ เลี่ยงผลไม้แปรรูป เช่นผลไม้โดง ผลไม้อบแห้ง ผลไม้ในน้ำเชื่อม ซึ่งมักมีน้ำตาลหรือโซเดียมสูง กินพร้อมมื้ออาหารหรือระหว่างมื้อ เพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลขึ้นรวดเร็ว ควรเคี้ยวให้ละเอียด ผู้สูงวัยที่มีปัญหาฟันควรเลือกผลไม้เนื้อนิ่มหรือหั่นชิ้นเล็กๆ ผู้ป่วยเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มผลไม้เข้าอาหารประจำวัน เมนูผลไม้แนะนำ สลัดผลไม้ใส่โยเกิร์ต น้ำผลไม้ปั่นไม่ใส่น้ำตาล เช่นสมูทตี้ฝรั่งแอปเปิล โยเกิร์ตใส่เบอร์รี่ กล้วยกับข้าวโอ๊ตอุ่นๆมื้อเช้า ผลไม้รสไม่หวานจัด ไม่เพียงแค่หวานธรรมชาติและอร่อย แต่ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงร่างกาย และทำให้ผู้สูงวัยสดชื่นในทุกวัน แค่เลือกกินให้เป็น และไม่มากจนเกินไป ผลไม้ก็สามารถเป็นเพื่อนรักสุขภาพได้ทุกวันค่ะ บทสรุป กินดีวันนี้เพื่อสุขภาพดีทุกวัน เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเราเหมือนเครื่องยนต์ที่ใช้งานมานาน มันอาจจะไม่เร็วเหมือนเดิม ไม่ทนเหมือนวัยหนุ่มสาว แต่ถ้าเรารู้จักดูแล ใส่น้ำมันให้ถูกประเภทดูแลอย่างสม่ำเสมอ เครื่องยนต์นี้ก็ยังพาเราเดินทางต่อได้อีกนาน และนั่นแหละค่ะคือเป้าหมายของการกินอย่างเหมาะสมในวัยสูงอายุ อาหาร 3 อย่างที่เราพูดถึงในบทความนี้ไม่ใช่ของหายาก ไม่ใช่ของแพง ไม่ใช่เทรนด์แฟนซีจากต่างประเทศ แต่คือของใกล้ตัวที่เราทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในคราวเดียวแค่เริ่มทีละอย่าง ก็เป็นการลงทุนให้สุขภาพในระยะยาวแล้ว เพราะว่า ร่างกายที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มาจากสิ่งที่เรากินและทำในแต่ละวัน สุขภาพที่ดีไม่ได้สร้างขึ้นในโรงพยาบาล แต่มาจากครัวเล็กๆในบ้าน ความสุขในวัยเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินมากเท่ากับพลัง ที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวัน ลองนึกภาพดูสิคะ ถ้าวันหนึ่งเราตื่นมาโดยไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องหาหมอบ่อยๆ ยังเดินออกไปเดินตลาดได้ ไปออกกำลังกายเบาๆกับเพื่อนในสวนได้ ยังมีกำลังใจ มีกำลังกายทำสิ่งที่รัก ทำอาหารให้หลานกิน พาเพื่อนไปวัด หรือปลูกต้นไม้ที่ชอบ แค่นั้นชีวิตวัยเกษียณก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วค่ะ สรุปแนวทางง่ายๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้น เริ่มจากเมนูที่ชอบ ไม่ต้องเปลี่ยนเมนูใหม่หมด แค่ปรับจากทอดเป็นนึ่งหรือเปลี่ยนน้ำตาลเป็นผลไม้ก็พอ จัดสัดส่วนอาหาร แบ่งจานให้มีผักครึ่งหนึ่งข้าวกล้อง1 ใน 4และโปรตีนอีก1 ใน 4เตรียมวัตถุดิบไว้ล่วงหน้า ทำให้การทำอาหารง่ายขึ้น เช่นหุงข้าวกล้องใส่ตู้เย็นไว้ล่วงหน้า หรือหั่นผักแช่ตู้เย็น ดื่มน้ำให้เป็นนิสัย อาจวางแก้วน้ำไว้ข้างตัวหรือใช้ขวดน้ำที่มีขีดวัดปริมาณ ชวนเพื่อนชวนครอบครัวมากินด้วย จะได้อร่อยและสนุกมากขึ้น อาหารดีๆ ถ้ามีคนร่วมกินก็อร่อยคูณสอง ปิดท้ายด้วยกำลังใจสักเล็กน้อย วัยเกษียณ ไม่ใช่วัยถอยหลัง แต่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ด้วยร่างกายและใจที่พร้อม และอาหารดีๆ ก็คือเชื้อเพลิงสำหรับการเดินทางบทใหม่นี้ค่ะ หากวันนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มดูแลตัวเองอย่างไรแค่เริ่มจากอาหารมื้อถัดไปก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว สุขภาพที่ดีเริ่มจากช้อนแรกที่เราตักเข้าปากค่ะ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ